สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สวนอินทผลัมนะครับ อันนี้พ่อสวนพ่ออยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ บ้านทุ่งล้อมตำบลห้วยม้าครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
นี่ครับทุกคนอินทผลัม อันนี้เป็นพันธุ์อะไรพ่อ
บาฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลืองนะครับ สุกพร้อมทานเนาะ
ครับ
นี่ทุกคน หวานมาก น้องกะเพราทานแล้ว นี่วันนี้เราพามาชมที่สวนของแท้เลยครับนี่ครับ พ่อที่สวนมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีพันธุ์อัมเฮดดาฮานครับ
ครับ
เบลม
เบรมครับ
ฮัตซา
ฮัสซาเนาะแต่ตอนนี้ที่ตัดส่งลูกค้าได้ก็จะมีเป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นบาฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลืองนะครับ นี่ทุกคน
ที่สวนส่วนใหญ่เป็นบาฮีเหลืองแล้วก็มีบาฮีแดงด้วย
อ๋อมีบาฮีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบาฮีแดงนะครับ แต่ตอนนี้ดูบาฮีเหลืองก่อนเนาะนี่ครับทุกคน เราอยากได้อยากทานอินทผลัมปลอดสารอินทผลัมสดๆจากสวนก็ไปได้พบกับแม่และพ่อเขาที่งานเกษตรปลอดภัยของดีเมืองแพร่ครับที่สวนสุขภาพนะครับ หรือว่าใครอยากทานมีอีกจุดหนึ่งก็คือที่ไหนนะพ่อ
หน้าปั๊มปตท.บ้านทุ่งกวาวครับ
ปั๊มปตท.บ้านทุ่งกวาวนะครับ ตรงข้ามปั๊มนะพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงข้ามปั๊ม
แล้วที่ทางสายหลักไปพระราชแฮในเมืองพระราชแฮก็มีวางขายอยู่ครับ
โอเคก็มีตรงนั้นไปใครผ่านใกล้จุดไหนก็ไปจุดนั้นได้เลยเนาะ
ที่บ้านแปครับ ครับผม
นี่ครับสดๆจากสวนเลยนะครับ ทุกคนรับประกันความหวานครับ เพราะว่าเขาสุกได้เวลาได้วันเขาเต็มที่ใช่ไหมแม่สุกเต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ เต็มที่แล้ว
สังเกตดูว่ามันจะมีเริ่มร่วงเพราะสุกเริ่มร่วงแล้วเนาะ นี่ครับทุกคน บาฮีแดงนะครับต้นนี้ ดูลูกเขาโอ้เริ่มร่วงแล้วอ่ะแสดงว่าสุกเต็มที่แล้ว โอ้สวยมากทุกคน บาฮีแดงครับ สวยมากครับ โอ้ เอาพ่อเปิดดูดิจันของพ่อ
บาฮีแดงต้นนี้ก็เริ่มได้เวลา
โอ้ร่วงเยอะแล้วพ่อเริ่มสุกเต็มที่แล้ว
เก็บเกี่ยวแล้วครับผม แก่จัดเลยครับ
แก่จัดใช่ไหมพ่อแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับพรุ่งนี้ก็เอาไปจำหน่ายที่งานเกษตร
งานเริ่มพรุ่งนี้นะครับทุกคนงานเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่นะครับอยู่สวนสุขภาพจังหวัดแพร่นะครับ8 ถึง 10 สิงหาคมมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาช็อปสินค้ากันได้เลยหูพ่อสวยมากครับ บาฮีแดงทุกคนสวยมากนี่หูสวยมากนู่นของแม่ที่แม่ เปิดอยู่นู่นก็สวยมากครับ อืม
ค่ะ อันนี้เป็นใบฮีแดงนะคะ ทางสวนของเราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยทางด้านอาหารจากกรมวิชาการเกษตร หรือย่อๆว่า GAP นะ หรือที่เราเรียกว่า GAP อะค่ะ
อ๋อ นี่ครับทุกคน
ค่ะ ได้ใบรับรอง GAP มาแล้วค่ะ
โอเค นี่เลยครับ สนใจก็แวะไปอุดหนุนแม่ได้นะครับ ที่งานอย่างที่บอกแล้วงานเกษตรปลอดภัยของดีเมืองแพร่นะครับ8 ถึง 10 สิงหาคมนะครับ ที่สวนสุขภาพจังหวัดแพร่
สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถไปชิมไปช็อปได้ที่งานเกษตรปลอดภัยค่ะ ของจังหวัดแพร่ที่สวนสุขภาพนะคะ
ครับ
หรือสั่งออนไลน์ได้ค่ะ
ทาง
ติดต่อที่เบอร์โทร 0895541680 ค่ะ หรือทาง Facebook นะคะ สั่งได้นะคะ Facebook ครูอัมพร หรือเพจสวนพรณรงค์ได้ค่ะ
โอเค นี่ครับทุกคนพ่อกับแม่เจ้าของสวนนะครับ ใครสนใจก็ไปลองไปชิมไปช็อปกันได้เลยที่งานเกษตรของดีเมืองแพร่นะครับ ที่สวนสุขภาพจังหวัดแพร่ 8 ถึง 10 สิงหาคมนี้นะครับ นี่เราพบกันได้เลยครับ อินทผลัมสดๆจากสวนครับ นี่ครับ